สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อมเมย์บ้านเห็ดนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการพักก้อนเห็ดหลังจากที่เรานึ่งแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดเชื้อเราพักไว้กี่ชั่วโมงนะคะ วันนี้เรามีคำตอบนะคะ อันนี้ก็เป็นก้อนที่เรานึ่งเมื่อเมื่อคืนนะคะ แล้วก็เช้าวันนี้เราเพิ่งเปิดผ้ายางออกนะคะ เราจะหยอดเชื้ออีกทีก็วันพรุ่งนี้นะคะ ก้อนยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ เราอันนี้เราไม่ได้นึ่งแบบลูกทุ่งนะคะ เราใช้เตา steamer นะคะ ในการนึ่งเมื่อวานเป็นนึ่งแบบไอน้ำนะคะ ปกติแล้วเราจะใช้เอ่อเราปกติแล้วเราจะพักก้อน สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ถึงจะนำเชื้อมาหยอดได้นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ก้อนเห็ดมันเย็นก่อนนะคะ แล้วถึงจะหยอดเชื้อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารีบหยอดตอนที่ก้อนมันยังไม่เย็นนะคะ มันอาจจะทำให้เชื้อเห็ดของเราตายได้นะคะ แล้วก็จะเดินไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเอาพักก้อนไว้ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ถึงจะจะดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ก้อนเห็ดของเราเย็นด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะนึ่งแบบเตา steamer หรือว่าเตาลูกทุ่งนะคะ เราก็จะพักเหมือนกันเลยนะคะ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เมื่อวานเรานึ่งไปประมาณใช้เวลาไปประมาณ เจ็ด ชั่วโมงกว่านะคะ เพราะว่าหรือว่าจนกว่าแก๊สหมดเลยนะคะ เพราะว่าเรานึ่งเยอะเนาะ เพราะว่านึ่ง ตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ก้อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเตาลูกทุ่ง ใช้เวลานึ่งก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงถึง ห้า ชั่วโมงนะ เวลาเรานึ่งเตาลูกทุ่งไม่ได้หนึ่งเตาก็ไม่ได้มีก้อนเยอะนะคะ ประมาณร้อยกว่าก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเตา steamer นะคะ แต่ไงเวลาพักก้อนเราก็ใช้เวลาพักเหมือนกันนะคะ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ยิ่งนานยิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ก้อนเห็ดของเราเย็นนะคะ โดยเฉพาะหน้าร้อนนี้ก้อนเห็ดเราค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็เย็นช้ามากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพักให้นานหน่อย